สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พามาเที่ยวมาชมในสวนพี่น้อง อันนี้สวนสิริกิติ์ สวนพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ตอนนี้คนเจ้าหน้าที่พนักงานสวนประจำสวนกำลังจะปลูกต้นอะไรเอ่ย อยากจะไปชม แต่ก็เกรงใจนะครับ กำลังดายหญ้าปลูกถั่วปลูกอะไรนะครับ มีจะพาไปดูถั่วนะครับ ที่ในสวน อันนี้ก็เป็นพืชชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่เขามาปรุงดินนะครับ ก็จะถ่าย อันนี้ออกลูกออกผลแล้ว เขาก็จะเอาเก็บเอาไว้ทำเป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไปนะครับ นี่ ให้ทำเป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไปนะครับ นี่ก็เราก็ทางเดินเข้ามาด้านข้างที่สวนจตุจักรมาง่ายมาง่าย สวนนี้มันเชื่อมต่อกับสวนรถไฟได้นะครับ นี่จะพาเดินไปชมลานที่สวยๆงามๆก็มีหลายๆที่ แต่เราก็จะพยายามเดินไปชม พาไปชมหลายๆที่นะครับ อันนี้ก็เป็นกระท่อมนะครับ สำหรับมานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ เวลาเราเดินชมสวนเหนื่อยๆก็มานั่งถ่ายรูปนะครับ ที่กระท่อมแห่งนี้ก็นั่งได้ถ่ายได้เซลฟี่ได้นะครับ นี่คือสวนพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ เป็นสวนผสมผสานหลายๆอย่างนะครับ อันนี้พนักงานเจ้าหน้าที่กำลังดายหญ้า น่าจะเป็นดายหญ้าออกจากถั่วลิสงหรือเปล่า เพราะว่ามองเห็นดอกกำลังงาม อันนี้ใบเตยสวยๆงามๆนะครับ หอมนะครับ หอมมาก ใบเตยหอม เดินผ่านนี่ก็หอมมาก ใบเตยกลิ่นหอมนะครับ ใบเตยกลิ่นหอมๆนะครับ หอมมาก เตยใหญ่หอม นี่ก็เป็นสวนโหระพาล้วนๆ แปลงนี้โหระพาล้วนๆ โหระพาล้วนๆเลยนะครับ โหระพาล้วนๆเลย นี่ โหระพาล้วนๆ นี่แหละครับ อันนี้ฟักนะครับ ฟัก พามาชม นี่คือเป็นฟักนะครับ ยืนยันนะครับว่าเป็นฟัก นี่ มีลูกห้อยตรงเตงขนาดนี้นะครับ มีลูกห้อยตรงเตงขนาดนี้เลยนะครับ นี่ พาเที่ยวสวนอีกแล้ว ยืนยันนะครับว่าพาเที่ยวสวนนะครับ อันนี้แปลงผักอินทรีย์ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ที่กำลังลงใหม่ แปลงนี้กำลังหว่านพืชหว่านผักเป็นผักกาดนะครับ สวยๆ งามๆ มีห้าวเยอะแยะเลยนะครับ ถ้าออกมานี่ก็สวยงาม แปลงนี้กำลังปลูกผัก อันนี้ถามเขาว่าปลูกอะไร ตรงนี้ก็ปลูกแตงนะครับ อันนี้ทำแตงร้าน แตงร้านแล้วก็จะมาดูถั่วนะครับ ดูถั่ว ดูถั่ว ถั่วนี่ก็กำลังงาม นี่ครับ ถั่วนี่ก็ถั่วร้านกำลังงามนะครับ ถั่วฝักยาว นี่ ถั่วฝักยาวกำลังงามๆ ครับ นี่กำลังขึ้น อีกอาทิตย์หน้าก็น่าจะขึ้นเต็มที่นะครับ อันนี้คือที่สวนสิริกิติ์นะครับ สวนพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ อย่าลืมมาเที่ยวมาชมนะครับ ใครเห็นแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ผมประเสริฐพาเที่ยว channel ด้วยนะครับ วันนี้พามาเที่ยวสวน เขามีตาข่ายขนาดกว้าง ปลาชะโดใหญ่ยักษ์ เอ้ย ปลาบึกใหญ่ยักษ์ยังเอาไม่ได้ครับ ตาข่ายถักกว้างขนาดนี้นะครับ ทำเป็นรั้วเป็นร้านถั่วร้านแตงนะครับ อันนี้ แล้วก็ยังมีมะม่วงนะครับ มะม่วงดกมาก มะม่วงอะไรเอ่ย สวยงามมากมะม่วง นี่ มะม่วงอะไรเอ่ย เห็นลูกแดงๆ นะครับ นี่ มะม่วงอะไร แต่ลูกยังไม่โตมาก อันนี้ขนุนก็มีครับ ขนุน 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 ขนุนนะครับ ยืนยันว่าเป็นขนุนนะครับ นี่มะม่วงนะครับ นี่สีออกอย่างนี้ แต่เขาห่อ ลูกใหญ่ๆ นี่ห่อแล้ว ห่อไม่ให้กวน ป้องกันมันร่วงหรือว่าแมลงมาทำให้มันร่วงได้นะครับ เขาห่อไว้แล้วนะครับ นี่มะม่วง เขาบอกดายหญ้าถั่วดินถั่วลิสง ดายหญ้าออกแล้วก็รดน้ำนะครับ สวยๆ งามๆ คนงานเยอะแยะเลยนะครับ เพื่อนๆ นี่ เอาอย่างนี้เลย สวยๆ นี่นะครับ สวนพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับ มาง่ายไปง่ายนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับ